GarminEdge1030 นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมนะครับ ที่มีอาการบวมดันหน้าจอ ออกมานะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ อันนี้เข้าที่ 33% แล้วนะครับ ก็ ถอดสายชาร์จนะครับ ตรงนี้ กดเปิดเครื่องนะครับ ด้วยพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้เราก็ได้นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ ก็ เปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะเวลาปัจจุบันก็คือ 17:52 นาทีนะครับ การทัชสกรีนนะครับนี่นะฮะ ก็ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน 35 องศานะครับ ก็ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่นี่นะครับ เนี่ยฮะทัชสกรีน ได้หมดนะครับ เปลี่ยน กลับคืนเหมือนเดิมนะครับนี่นะฮะ เลือกนะครับ กด Start นะครับ ปุ่ม Lap นะครับ นี่นะฮะ กด Stop นะครับ แล้วก็ ไม่ save นะครับ Discard นะครับ ก็ ทำงานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ต่อสายชาร์จนะครับ ต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จ ได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ต้องแจ้งว่า เครื่องที่ได้เปิดแล้วนะครับ ก็ ถ้าเจอฝนก็ควรเก็บใส่กระเป๋าหลังนะครับ การป้องกันฝนเนี่ย จะมีแรงลมนะครับ ดันน้ำเข้าไปก็ ไม่รับประกันนะครับ เพราะว่าการปิดซีลกลับคืนเนี่ยก็จะมีรอย ตามขอบนะครับ ตรงนี้บินนะครับ ก็ เป็นเรื่องปกติจริงๆเขาไม่ได้ให้ซ่อมนะครับ ก็การเปิดซ่อมก็จะมีข้อ ยกเว้นตรงนี้นะครับ แต่ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ